สวัสดีค่ะ อัปเดตหน้างานกันหน่อย เรามาดู time frame day นะคะ เป็น doji เป็นแท่งลังเลนะคะ บ่งบอกว่าไอ้บริเวณ 3 35ถึง25 ที่ออยบอกเมื่อวานอะมันเป็นแนวรับสำคัญนะ เพราะว่ามันทำให้ราคามันเด้งนะ เนี่ยไส้ day ช่วงเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้วันนี้น่าจะขึ้นได้นะคะ ดูทรงนะ มาดู time frame 4 ชั่วโมงค่ะ อ้าว time frame 4 ชั่วโมงนะคะ time frame 4 ชั่วโมงตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะนับ sig นะ เราหา sig ก่อน สมมติว่าเรานับชุดนี้ค่ะ ชุดนี้คือ PA by 8 2แท่ง doji แดงคือไส้ ถ้าไส้มันอยู่ที่ 3342 จบรอบ 3,000 ก็ 72 นะคะ 72 นะ ก็ได้อีกประมาณ 700 จุดนะคะ และถ้าเกิดว่าเรานับชุดนี้คือ PA by 8 2 ก็คือเป็น sig คำ sig ใช่ไหมเนี่ย 2 และเนี่ยคือ 2 นะคะ ก็แท่งปัจจุบันค่ะคือไส้ แท่งปัจจุบันคือไส้ ไส้อยู่ที่ 3352 จะจบรอบ 3,000 ก็คือ 82 นะคะ เพราะฉะนั้น 72 กับ 82 นะคะทำไมถึงนับชุดแรกเป็น sig ได้ อย่าลืมว่าเงื่อนไขของระบบเขาบอกว่าไง เขาบอกว่าแท่งไส้หลัง sig สามารถวิ่งเลยปลายไส้ของชุด sig ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเข้าเงื่อนไขค่ะนะคะ ออยบอกแล้วเวลาออยสอนออยจะบอกว่า ถ้าเกิดว่ามันวิ่งเลยปลายไส้ของชุด sig แล้วมันดีดเนื้อขึ้นกับทางเดิมแปลว่าอะไรคะ แปลว่าเราสามารถนับได้ เพราะฉะนั้นชุดนี้เรานับได้เป็น sig คำ sig นะคะ ชุดแรกจบที่ 72 ชุด 2 ครบรอบจะจบที่ 82.9 นะคะ ก็ 83 นะคะ โอเคนะ ทีนี้รอย่อ buy ต่อไปค่ะ time frame 1 ชั่วโมง time frame 1 ชั่วโมงนะคะมาดูชุดนี้ ชุดแรก ชุดนี้มันเป็น sig คำ sig เนาะเนี่ย buy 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 นะคะ แต่นับชุดไหนได้บ้าง ก็นับชุดนี้ค่ะ ชุดนี้ buy แท่งนี้โดนทำลายเป็นชุดนี้ค่ะ และแท่งปัจจุบันนะคะ แท่งปัจจุบันอยู่ที่ราคาประมาณ 3358 นะคะ ก็จบรอบที่เท่าไหร่นะ 68 นะคะ อีกประมาณ 300 จุดปะอีกประมาณ 300 จุด เพราะว่าปลายไส้บนสุดมันไปได้แค่ 66 นะคะ ก็จบรอบที่ 68 แล้วค่อยลง ลงแล้วค่อยขึ้นไปถึง 72 นะคะ ทีนี้การเดินทางของมันจะเป็นยังไง การเดินทางก็จะเป็นอย่างนี้ 68 ลงมา แล้วก็ รอ buy อีกที565นะคะ ไป 72 แล้วก็อาจจะลงมาแค่นี้ แล้วก็ขึ้นไป 82 แล้วก็อย่างนี้นะคะออยคิดว่าการพักตัวของมันน่าจะพักตัวได้น้อย เพราะอะไร เพราะว่าก่อนที่มันจะไปเนี่ย มันเก็บแรงแบบมหาศาลเลยนะคะ ก้อนเนี้ย มหาศาลเลย เพราะฉะนั้นออยคิดว่ามันน่าจะผลักขึ้นไปได้ จนถึงนี่แหละ กรอบนี้นะคะ ขึ้นไปถึงกรอบนี้แล้วมันค่อยย่อลงแล้วมันค่อยเด้งขึ้นอย่างนี้นะคะ โอเคนะ